ในเวลานี้มาเอาใจช่วยเศรษฐกิจของยุโรปกันหน่อยค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้สื่ออาทิก็รายงานค่ะว่าเศรษฐกิจของฝรั่งเศสนะคะไม่ได้ติด1ใน10ของโลกอีกต่อไปแล้วนะคะ เนื่องจากภาวะของเศรษฐกิจที่ถดถอยในยุโรปนะคะ หลังจากที่เชื่อเพื่อนรักอย่างสหรัฐนะคะ เข้าไปในยูเครนด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ตรงกับเป้าประสงค์ของสหรัฐค่ะ ที่ต้องการที่จะดึงขากางเกงนะคะ ทั้งยุโรปค่ะ ไม่ให้เศรษฐกิจเติบโตมากไปกว่าสหรัฐนะคะ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนรักกันก็ตามค่ะ รวมทั้งเศรษฐกิจจีนนะคะ เศรษฐกิจรัสเซียค่ะ สหรัฐเองไม่ต้องการให้ใครแซงหน้านะคะ แต่ก็แซงไปได้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจีนหรือว่าทางด้านของรัสเซียนะคะ ก็เศรษฐกิจ เรียกได้ว่าชุ่มฉ่ำทีเดียวค่ะใน quarter แรกของปีนี้นะคะ รัสเซียเองก็เมื่อวานปูตินออกมาแถลงนะคะ ว่าเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยเติบโตทีเดียว รวมทั้ง IMF ด้วยก็ยอมรับนะคะเศรษฐกิจจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ quarter แรกเนี่ยไปถึง 5.4 นะคะ เกินเป้าที่ตั้งไว้ที่ 5 ค่ะ และเดี๋ยววันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ May Day นะคะ เป็นวันหยุดใหญ่ของชาวจีนอีกแล้วนะคะ ก็เศรษฐกิจคึกคักเฟื่องฟูอีกแน่นอนค่ะ ก็เหลือแต่พี่ใหญ่ของเราอะนะคะ ค่ะกลับมาค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็มีรายงานว่าทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ได้ติด1ใน10อีกต่อไปของโลกอีกแล้วนะคะเหมือนกับญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะที่ตกอันดับ3นะคะให้เยอรมนีแซงหน้าไปได้ ก็เรียกได้ว่าคนป่วยทั้งคู่นะคะ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งเยอรมนี แต่ทีนี้ใครป่วยมากป่วยน้อยเท่านั้นเองค่ะ ก็ญี่ปุ่นป่วยมากนะคะ เพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนไหวมากๆในเวลานี้ก็เลยทำให้เยอรมนีที่ก็แย่ในเวลานี้แต่ว่าสามารถแซงหน้าญี่ปุ่นขึ้นไปได้นะคะ ก็เป็นอันดับล่าสุดของเศรษฐกิจโลกในเวลานี้ที่มีการปรับเปลี่ยนเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะ มาครงเองก็เลยออกมาปลุกเพื่อนๆค่ะสะกิดให้เพื่อนๆตื่นนะคะ บอกว่ายุโรปเองจะต้องมีความแข็งแรงมากกว่าเดิมนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะอ่อนแรงลงไปได้ในที่สุดละค่ะก็เพราะว่าเชื่อเพื่อนรักอย่างสหรัฐเนี่ยนะคะ ก็เข้าเป้าเขาเลยละค่ะ ต้องการที่จะแยกรัสเซียออกจากยุโรปนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเสียบตลาดน้ำมันตลาดพลังงานแทนรัสเซียค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะให้จีนกับรัสเซียออกจากกันนะคะ ซึ่งอันนี้ยากค่ะ ไม่เหมือนกับยุโรปกับรัสเซียนะคะ เพราะว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเหนียวแน่นกันมา 70 ปีแล้วนะคะ กอดคอกันมา แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยปูตินเองก็จะไปพบสีแล้วนะคะ ปูตินเลือกที่จะพบสีเป็นคนแรกหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นมาครงก็พยายามที่จะปลุกเพื่อนๆนะคะ ให้ลุกขึ้นมาค่ะ แล้วมาครงเองเนี่ยก็ต้องการที่จะเป็นหัวหน้าห้องนะคะ อยากเป็นประธาน EU คนต่อไปค่ะ มาครงเองก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ของยุโรปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางด้านโดนัลด์ทรัมป์มานะคะ ในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยเขาเองก็จะดึงสหรัฐกลับไปบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปก็จะเหลือแต่ชาวยุโรปด้วยกันเองแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ